สวัสดีครับ PanuGold ครับ วันนี้มีห่อทิชชู่สีขาวนะครับมาลุ้นพร้อมกันว่าเป็นอะไรนะครับ โอ้กรอบพระนะครับ มีลูกค้านะครับส่งเป็นพัสดุมาเนาะทางไรเดอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปหลอมพร้อมกันนะครับ มาดูซิว่าหมดเนี่ยได้เท่าไหร่ น้ำหนักก่อนหลอมอยู่ที่ 34.19 กรัมครับ 34.19 กรัม หลังหลอมอาจจะมีน้ำหนักหายสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูหลอมพร้อมกันเลยนะครับ เราหลอมซื้อกันที่ราคาทองบาทละ 51,550 ต่อบาทครับ โอเค เรามาอยู่หน้าเตาหลอมกันแล้วนะครับ ใส่เบ้าไปเลยนะครับ การหลอมคือการทำให้เปอร์เซ็นต์แต่ละชิ้นเนี่ยนะครับ มันเท่ากันนะครับ เพราะว่างานที่เราได้มานะครับหนึ่งนะครับ มีน้ำผสานจุดเชื่อมต่างๆนะครับ การหลอมคือการทำให้เปอร์เซ็นต์มันทั่วกันทั้งหมดนะครับ หลอมเสร็จได้แท่งประมาณนี้ครับ สวยงามเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำก็คือตัดแท่งนะครับ ผ่าเช็คเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เปอร์เซ็นต์จุดกลางของแท่งเนี่ยครับจะได้เปอร์เซ็นต์ที่แม่นยำที่สุดครับ ได้แท่งออกมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะยิงเปอร์เซ็นต์เข้าไปที่รอยตัดเลยนะครับ ก็จะทราบเปอร์เซ็นต์ที่แน่ชัดของทองก้อนนี้นะครับ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เรามาอยู่หน้าเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราประมวลผล 45 วินะครับ จะทราบเปอร์เซ็นต์ที่แน่ชัดของเนื้อทองนะครับ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราประมวลผลสักนิดหนึ่ง โอเค ผลสรุปออกมาแล้วนะครับ ทองก้อนนี้มีเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยอยู่ 76% นะครับ 76.3% ครับ เดี๋ยวเราไปประเมินราคาพร้อมกันครับ น้ำหนักหลังหลอมอยู่ที่ 34.05 กรัมครับ 34.05 กรัม เดี๋ยวเราไปประเมินซื้อพร้อมกันครับ ครับ วันนี้ราคาทองสมาคมประกาศอยู่ที่บาทละ 51,550 นะครับ 51550 เป็นตัวตั้งครับ หารด้วยน้ำหนักทอง 1 บาท 15.244 กรัม คูณด้วย 76%ที่เราเช็คมาได้นะครับ ทองก้อนนี้ตกกรัมละ 2,570 บาทครับ 2,570 บาทต่อกรัมครับ คูณด้วยน้ำหนักหลังหลอม 34.05 กรัมครับ ยอดที่ได้ทั้งสิ้นครับ ทองก้อนนี้ 87,508 บาทครับ สำหรับคุณพี่ท่านใดที่อยากใช้บริการที่ร้านเราสามารถเดินทางมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ